ลุงขับวินเก็บกระเป๋าตังค์ได้ กระเป๋าใบใหญ่วางอยู่ข้างถนนในซอยเปลี่ยว ลุงเดินกลับจากส่งลูกค้าเห็นแวบๆอยู่ริมทาง ความคิดแรกคือเก็บไว้ก่อนเพราะเงินในนั้นน่าจะเยอะ แต่แล้วความสงสัยเริ่มก่อตัว กระเป๋านั้นดูเก่าแต่ยังมีสภาพดีมาก มีกลิ่นหนังเก่าคละคลุ้งในอากาศชื้นๆของค่ำคืน เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ข้างทางทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัว ลุงเปิดกระเป๋าช้า ฮ่าฮ่า เห็นเงินหลายพันบาทอยู่ในนั้น และยังมีบัตรประชาชนซ่อนอยู่ใต้เงิน เจ้าของชื่อสมชายที่อยู่ในเขตใกล้เคียง ลุงเริ่มลังเล จะเก็บไว้เองหรือจะตามหาเจ้าของดี แต่ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าดังขึ้น เสียงหวานๆของผู้หญิงถามหาสมชาย ลุงใจเต้นแรง เสียงนั้นทำให้ลุงรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจับตามองอยู่ และแล้ว เสียงฝีเท้าเร็วๆดังมาจากซอยที่ลุงเพิ่งเดินผ่านมา ไม่มีใครอยู่ในซอยตอนนี้มีแค่ความมืดและเสียงนั้นเท่านั้น ลุงหยุดนิ่งหายใจติดขัดเหงื่อเย็นซึมตามหน้าผาก ลุงรีบหยิบกระเป๋าตังขึ้นแล้วหันหลังเดินออกจากซอยอย่างรวดเร็ว แต่ความรู้สึกแปลกประหลาดยังตามหลอกหลอน เหมือนมีบางอย่างกำลังติดตามเขาอยู่ในความมืด ลุงเดินเร็วขึ้นหัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอก ทุกเสียงที่ดังขึ้นในความมืดทำให้ลุงรู้สึกเหมือนมีใครอยู่ใกล้ ฮ่าฮ่า แต่เมื่อลุงหันไปมองไม่มีใครเลย เพียงแค่เงาของต้นไม้โยกไหวไปมาเบื้องหลัง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ลุงหยิบขึ้นมาดูอีกทีเห็นชื่อสมชายกำลังโทรเข้ามา แต่ความรู้สึกหวาดกลัวทำให้ลุงไม่กล้าโทรกลับ ลุงตัดสินใจหาที่ปลอดภัยเพื่อคิดก่อน เดินไปถึงริมถนนใหญ่ แสงไฟจากเสาไฟฟ้าทำให้ลุงรู้สึกสบายใจขึ้นนิดหนึ่ง แต่ทันใดนั้นเสียงรถจักรยานยนต์ดังสนั่น และมีชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามาอย่างรีบร้อน ชายคนนั้นมองลุงด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ลุง กระเป๋าตังค์นั่น อย่าแตะต้องมัน คำพูดนั้นทำให้ลุงยิ่งสงสัย และชายคนนั้นก็รีบวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว ลุงยืนงงๆอยู่ตรงนั้น ไม่รู้จะทำอย่างไรกับกระเป๋าใบนี้ แต่ในใจก็เริ่มรู้สึกว่ากระเป๋าใบนี้ไม่ได้เป็นแค่ของหายธรรมดา ฮ่าฮ่า เพราะเหมือนมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ความมืดรอบตัวลุงเริ่มหนาทึบขึ้น และลมเย็นๆพัดผ่านทำให้ลุงรู้สึกเย็นจนขนลุก เหมือนมีสายตาคอยจับจ้องอยู่ทุกฝีก้าว ลุงจ้องมองกระเป๋าในมืออีกครั้ง และเห็นว่ามีซองเอกสารเล็กๆซ่อนอยู่ข้างใน ลุงค่อยๆดึงซองนั้นออกมาอย่างระมัดระวัง เมื่อเปิดซองออกมา ลุงเห็นรูปถ่ายเก่าๆและจดหมายหนึ่งฉบับ จดหมายเขียนด้วยลายมือหวัดๆ แต่ข้อความกลับเต็มไปด้วยคำเตือน ว่าอย่าไว้ใจใคร และให้รีบทำบางอย่างก่อนที่จะสายเกินไป ลุงเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเข้าไปพัวพันกับอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่าที่คิด เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของกระเป๋าตังค์หายธรรมดาธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องลึกลับที่อาจเปลี่ยนชีวิตลุงไปตลอดกาล ลุงจ้องมองซองจดหมายในมือด้วยความหวาดหวั่น ใจลุงสั่นไหวเหมือนกำลังจะตัดสินใจอะไรบางอย่างที่สำคัญมาก และทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงไม่ใช่เสียงหญิงสาว เสียงนั้นเป็นเสียงทุ้มต่ำแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยคำขู่ คืนกระเป๋ามา หรือจะเสียใจไปทั้งชีวิต ลุงแข็งทื่อในทันที มือสั่นจนเกือบทำโทรศัพท์หล่น เสียงทุ้มต่ำนั้นแผ่วเบาแต่เหมือนดังก้องอยู่ในหัวใจลุง ความกลัวคลุมเครือเข้ามาแทรกซึมทุกอนูของร่างกาย ลุงยืนอยู่กลางถนนโล่ง รอบข้างเงียบกว่าปกติราวกับเวลาหยุดเดิน เพียงแสงไฟถนนที่ส่องลงมาเบาบางไม่สามารถไล่ความมืดได้หมด ลุงมองไปรอบๆด้วยสายตาที่หวาดระแวง เงาของต้นไม้ใหญ่ขยับไหวอย่างช้า ฮ่าฮ่า เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังแอบซ่อนตัวรอคอย เสียงฝีเท้าคนใกล้เข้ามาอย่างเงียบเชียบ แต่ลุงไม่ได้หันไปมอง เพราะรู้สึกได้ว่าความอันตรายกำลังคืบคลานมาอย่างช้า ฮ่าฮ่า และใกล้เข้ามาทุกวินาที ลุงคิดถึงคำเตือนในจดหมาย คำว่าอย่าไว้ใจใครดังก้องในหัว แต่ในใจลุงกลับรู้สึกสับสนและโดดเดี่ยว ไม่รู้จะพึ่งใครในเวลานี้ โทรศัพท์ในมือยังคงสั่นรัว ลุงตัดสินใจกดรับสายอย่างสั่นเทา เสียงทุ้มต่ำอีกครั้งดังขึ้นมา ครั้งนี้ไม่ใช่แค่คำเตือน แต่นี่คือคำสั่ง ลุงกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ก่อนจะถามเสียงแผ่วเบา คุณคือใคร ทำไมต้องการกระเป๋าใบนี้ แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงลมหายใจหนักหน่วงที่ดังผ่านโทรศัพท์ ก่อนสายจะถูกตัดไปทันที ลุงยืนอยู่คนเดียว รู้สึกเหมือนความมืดรอบตัวกำลังบีบคั้น และหัวใจของลุงเริ่มเต้นแรงจนแทบจะระเบิด ลุงมองไปยังซอยที่เจอกระเป๋า สายตากล้ากล้ากลัวกลัวแต่ในใจเต็มไปด้วยความอยากรู้ ว่าความลับของกระเป๋าใบนี้ซ่อนอะไรไว้ ลุงก้าวเข้าไปในซอยอย่างระมัดระวัง แต่ทันใดนั้นไฟถนนที่เคยสว่างอยู่ก็ดับลงทั้งหมด ความมืดกลืนกินทุกอย่าง และลุงรู้สึกเหมือนถูกลากลงไปในความมืดนั้นอย่างช้า ฮ่าฮ่า เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นในความเงียบ อย่าคิดจะหนี เพราะสิ่งที่คุณเก็บไว้มันไม่ใช่ของธรรมดา ลุงหยุดนิ่ง ใจแทบหยุดเต้น แล้วโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนรอบตัวเขา ในวินาทีนั้นเอง ลุงรู้ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ จะไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป ลุงยืนท่ามกลางความมืดมิดที่กลืนกินทุกอย่างรอบตัว เสียงกระซิบเหมือนมีใครอยู่ใกล้ๆหูของลุง ลมเย็นๆพัดผ่านเหมือนมือเย็นชาจับที่ไหล่ ลุงพยายามหายใจลึกๆเพื่อควบคุมความกลัว แต่ทุกครั้งที่ลมหายใจเข้าไป กลับเหมือนมีบางอย่างหนักหน่วงกดทับในอก เสียงฝีเท้าช้าๆดังขึ้นจากด้านหลัง ลุงกลืนน้ำลายอย่างลำบาก ใจสั่นรัวจนแทบจะหยุดเต้น ลุงหันกลับไปช้า ฮ่าฮ่าแต่ก็ไม่เห็นใคร แค่ความมืดและเสียงที่ใกล้เข้ามาเรื่อย ฮ่าฮ่ากระเป๋าตังในมือเริ่มสั่นเบา ฮ่าฮ่าเหมือนมีพลังบางอย่างที่ลึกลับ พยายามบอกลุงให้รีบหนีไป แต่ลุงยังไม่ยอมปล่อย เพราะความสงสัยและความรับผิดชอบยังคงผูกมัดใจไว้ ทันใดนั้นเอง แสงไฟจ้าสว่างขึ้นจากปลายซอย และมีเงาคนหนึ่งยืนรออยู่ ชายคนนั้นสูงใหญ่ ใบหน้าซ่อนอยู่ในเงามืด แต่ดวงตาสองข้างกลับส่องประกายเหมือนไฟนรก เขายิ้มอย่างเย็นชา คืนกระเป๋ามาเถอะลุง ไม่งั้นลุงจะเสียใจ ลุงใจเต้นแรง แต่ก็ยืนหยัดมั่นคง ผมจะตามหาเจ้าของด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่คืนให้คนที่ไม่รู้จัก ชายคนนั้นหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เสียงนั้นทำให้ลุงรู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัว ถ้าอยากมีชีวิตรอด ก็รีบตัดสินใจ ลุงพยายามถอยหลัง แต่จู่ๆพื้นดินรอบตัวกลับสั่นสะเทือน เหมือนมีแรงลึกลับดึงรั้งไม่ให้ลุงหนีไปไหน กระเป๋าตังในมือร้อนเผา ราวกับมีไฟลุกไหม้อยู่ข้างใน ความมืดและความกลัวกลืนกินลุงทีละน้อย แต่ลุงยังคงยึดมั่นในความถูกต้อง และทันใดนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่มีเสียงใดตอบกลับ แค่เสียงหายใจหนักๆและเสียงกระซิบซ่อนเร้น ลุงลุงคืนกระเป๋ามา ลุงรู้สึกเหมือนถูกเสียงนั้นดึงดูดเข้าไปในความมืดลึกลงไปอีก หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา แต่ลุงยังคงยึดกระเป๋าไว้แน่นในมือ เสียงกระซิบเรียกชื่อเขาอย่างซ้ำ ฮ่าฮ่า ลุงลุงคืนกระเป๋ามา เหมือนเสียงนั้นแทรกซึมเข้าไปในความคิด ทำให้ลุงรู้สึกสับสนและหวาดกลัว ลมเย็นพัดผ่านอย่างแรงจนเสื้อผ้าปลิวไหว และเงารอบตัวเริ่มบิดเบี้ยวคล้ายมีชีวิต ลุงมองไม่เห็นทางข้างหน้า แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความกล้าหาญแปลก ฮ่าฮ่า ลุงตัดสินใจเดินตรงไปยังแสงไฟที่อยู่ไกล ฮ่าฮ่า ทุกย่างก้าวรู้สึกเหมือนโลกกำลังพังทลายรอบตัว เสียงฝีเท้าดังตามหลังอย่างไม่หยุดหย่อน แต่ลุงไม่กลัวอีกต่อไป ทันใดนั้น ลุงเห็นเงาร่างของคนอีกคน ยืนอยู่ใต้แสงไฟอย่างนิ่งสงบ สมชายชายในกระเป๋าตังค์ยิ้มอย่างลึกลับแล้วยื่นมือออกมา ลุงขอบคุณที่ไม่ทอดทิ้ง ลุงส่งกระเป๋าคืนอย่างลังเล แต่ในใจรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก สมชายหายตัวไปในแสงไฟ ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงัดและลุงเดินกลับบ้านด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไปตลอดกาลแต่กระเป๋าตังในมือ กลับไม่มีเงินหรือเอกสารใดเหลืออยู่เลย เหลือเพียงความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้และคำถามที่ยังค้างคาในใจลุงเรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไรและกระเป๋าใบนี้มีความลับอะไรซ่อนอยู่จริงๆลุงหยุดยืนอยู่กลางถนน เปล่าเปลี่ยวความสงสัยแทรกซึมเข้ามาในใจอย่างหนักหน่วงกระเป๋าที่เคยหนักแน่นในมือกลับเบาบางราวกับถูกดูดกลืนไม่มีเงินไม่มีเอกสารเหลือแม้แต่ชิ้นเดียวความเงียบเข้าปกคลุมรอบตัวลุงอีกครั้งลมเย็นพัดผ่านพัดปลิวใบไม้ร่วงหล่นลงพื้นเสียงฝีเท้าของลุงก้องกังวานในยามค่ำคืนแต่ในใจกลับรู้สึกเหมือนถูกจับตามองจากความมืดลุงก้าวเดินต่อไปโดยไม่แน่ใจว่าอะไรคือความจริงความรู้สึกหนักหน่วงจากคืนที่ผ่านมายังคงกดทับจิตใจอย่างไม่คลายทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงขู่หรือคำเตือนเป็นเสียงของหญิงสาวที่พูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่นลุงขอบคุณที่ยังไม่ทิ้งสิ่งสำคัญไว้ข้างหลังบางครั้งสิ่งที่เราเห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่เป็นจริงลุงกลืนน้ำลายพยายามทำความเข้าใจกับคำพูดนั้นแล้วเสียงโทรศัพท์ก็ดับไปเหลือเพียงเสียงลมและความเงียบที่ยาวนานลุงยืนมองขึ้นไปบนท้องฟ้าดาวระยิบระยับเป็นประกายแม้คืนจะมืดมิดในใจลุงมีเพียงคำถามที่ยังไร้คำตอบกระเป๋าตังใบนี้คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ลึกลับและน่ากลัวและลุงรู้ดีว่าชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเสียงลมหายใจในความมืดยังคงดังอยู่และบางทีความจริงที่แท้จริงอาจรอคอยอยู่ตรงมุมมืดนั่นเองลุงยืนอยู่กลางถนนเงียบเหงาหัวใจยังคงเต้นแรงไม่หยุดความมืดรอบตัวเหมือนกดทับทุกความคิดลมพัดผ่านใบไม้ส่งเสียงซ่าเบาฮ่าฮ่าเหมือนเสียงกระซิบเรียกชื่อเขาจากไกลฮ่าฮ่าลุงรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังจับตามองอยู่จากเงามืดแต่ลุงไม่กลัวอีกแล้วเพราะครั้งนี้ลุงรู้ว่าต้องเผชิญหน้ากับความจริงไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามมือของลุงยังจับกระเป๋าตังเปล่าไว้แน่นเหมือนถือกุญแจเปิดประตูสู่ความลับที่ยังไม่ถูกเปิดเผยเสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าดังขึ้นอีกครั้งลุงค่อยๆหยิบขึ้นมาอย่างระมัดระวังสายเรียกเข้าคือหมายเลขที่ไม่รู้จักลุงกดรับอย่างใจสั่นเสียงทุ้มต่ำอีกครั้งแต่คราวนี้แผ่วเบาลุงเตรียมตัวให้พร้อมบางสิ่งกำลังจะเริ่มขึ้นลุงรู้ทันทีว่าเรื่องราวนี้ยังไม่จบและสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลความมืดรอบตัวดูเหมือนจะขยายกว้างขึ้นพร้อมกับเสียงลมหายใจที่ใกล้เข้ามาเรื่อยฮ่าฮ่าและลุงต้องตัดสินใจ จะเดินหน้าต่อไปหรือหลีกหนีจากความลึกลับนี้แต่ใจลุงเลือกแล้วที่จะสู้และค้นหาความจริงให้ได้เพราะบางครั้งการเจอความลับที่ซ่อนอยู่ในความมืดคือหนทางเดียวที่จะพบแสงสว่างที่แท้จริง และชีวิตที่แท้จริงของลุงกำลังจะเริ่มขึ้นณบัดนี้ลุงกดวางสายโทรศัพท์อย่างช้าฮ่าฮ่าสายตาจับจ้องไปที่กระเป๋าใบเดิมในมือความรู้สึกหนักอึ้งยังคงเกาะกุมหัวใจแต่ครั้งนี้มีเปลวไฟเล็กๆของความหวังลุกโชนขึ้นในอกลุงเดินออกจากถนนเปลี่ยวก้าวเข้าสู่ตรอกเล็กๆที่เต็มไปด้วยเงาและเสียงสะท้อนทุกก้าวยิ่งทำให้ลุงรู้สึกถึงความผิดปกติที่แฝงอยู่ในทุกมุมมืดรอบตัวเงียบสงัดจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นเป็นจังหวะกระเป๋าใบนี้ราวกับเป็นจุดศูนย์กลางของพลังลึกลับที่รอให้ลุงค้นพบความจริงที่ซ่อนอยู่ลุงหยุดที่หน้าบ้านหลังเก่าหลังหนึ่งบ้านที่ดูเหมือนไม่มีใครอยู่มาเป็นปีแต่ในวันนี้กลับดูเหมือนว่าบ้านหลังนั้นกำลังรอใครบางคนมือที่สั่นเทาของลุงผลักประตูไม้เก่าเสียงประตูดังเอียดอย่างน่ากลัวลุงก้าวเข้าไปในความมืดสายตาพยายามปรับให้ชินกับความมืดรอบตัวในบ้านนั้นมีกลิ่นฝุ่นและความชื้นปะปนกันแต่ลุงรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่ยังไม่ถูกเปิดเผยจากนั้นเสียงหนึ่งดังขึ้นเบาฮ่าฮ่าเหมือนเสียงกระซิบที่ไหลออกมาจากกำแพง ลุงมาถึงแล้วหรือเสียงนั้นเย็นเยียบแต่กลับเต็มไปด้วยความคุ้นเคย ลุงหันไปมองแต่ไม่เห็นใครเพียงแค่ความเงียบกลับมาปกคลุมทุกอย่าง ในมือของลุงกระเป๋าเริ่มสั่นแรงขึ้นอีกครั้งเหมือนถูกดึงดูดไปยังจุดใดจุดหนึ่งในบ้านลุงเดินตามแรงดึงดูดไปจนถึงห้องใต้หลังคาที่มืดมิดที่นั่นมีแสงเล็กๆส่องออกมาจากกล่องไม้เก่าลุงเปิดกล่องช้าฮ่าฮ่าพบกับเอกสารเก่ารูปถ่ายและจดหมายอีกหลายฉบับเรื่องราวที่ถูกซ่อนไว้มากว่าหลายสิบปีแต่เมื่อเปิดจดหมายฉบับหนึ่งออกลุงรู้สึกเหมือนมีแรงบางอย่างพุ่งเข้าใส่ตัวและคำพูดในจดหมายกลับเป็นคำเตือนสุดท้ายถ้าคุณอ่านถึงตรงนี้อย่าหวังว่าจะได้ออกไปจากที่นี่โดยไม่มีค่าใช้จ่ายลุงรู้ทันทีว่าความลึกลับนี้ยังไม่จบและสิ่งที่รอเขาอยู่ในความมืดนั้นจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลมากกว่าที่เคยคิดไว้เสียอีกลุงใจเต้นรัวเมื่ออ่านประโยคนั้นจบมือสั่นจนแทบจะปล่อยจดหมายหลุดลงพื้นเสียงลมหายใจเย็นเฉียบพัดผ่านห้องใต้หลังคาเหมือนมีใครอยู่ใกล้ๆแต่ลุงไม่เห็นใครความมืดในห้องเหมือนจะหนาแน่นขึ้นราวกับถูกปิดล้อมด้วยเงาที่มองไม่เห็นกระเป๋าในมือสั่นแรงกว่าเดิมเหมือนส่งสัญญาณเตือนลึกๆจากข้างใน ลุงพยายามรวบรวมสติ หยิบเอกสารและรูปถ่ายขึ้นมาดูทีละชิ้น ภาพถ่ายเก่าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มกลับเปลี่ยนเป็นภาพเงาดำคลุมหน้าคนในภาพ ใบหน้าที่ดูคุ้นเคยแต่ไม่อาจระบุได้ จดหมายฉบับอื่นๆบอกเล่าเรื่องราวของครอบครัวหนึ่ง ที่ถูกลืมและถูกคำสาปสืบทอดกันมายาวนาน เหมือนว่ากระเป๋าใบนี้เป็นกุญแจสำคัญของคำสาปนั้น จู่ๆประตูห้องใต้หลังคาก็ดังปิดลงอย่างแรง ลุงสะดุ้งหันไปมองด้วยความตกใจ ไม่มีลมพัดเข้ามาแต่ประตูถูกปิดด้วยแรงบางอย่างที่มองไม่เห็น เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบๆตัว ลุงลุงอย่าหนี คืนกระเป๋ามา แล้วทุกอย่างจะจบ ลุงรู้ว่าตัวเองติดอยู่ในกับดักลึกลับ ไม่สามารถหนีไปไหนได้ง่าย ฮ่าฮ่าและสิ่งที่อยู่ในกระเป๋า ไม่ใช่แค่ของธรรมดาแต่เป็นภาระหนักอึ้งที่ต้องแบกรับ หัวใจลุงเริ่มเต้นช้าลง แต่ในสายตายังมีประกายแห่งความมุ่งมั่น ลุงตัดสินใจว่า จะหาคำตอบให้ได้ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร และในความมืดนั้นเอง แสงสีแดงเล็กๆสว่างวาบขึ้นจากกระเป๋า เผยให้เห็นสัญลักษณ์ลึกลับที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ลุงรู้สึกได้ว่าความจริงกำลังรอเขาอยู่ใกล้ ฮ่าฮ่าพร้อมกับความลับที่อาจเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลจริง ฮ่าฮ่าลุงก้มลงมองสัญลักษณ์สีแดงที่แผ่แสงวาบวาบในมือ มันเหมือนลายเส้นพันกันยุ่งเหยิงแต่กลับเต็มไปด้วยพลังลึกลับ มือของลุงเริ่มร้อนเผาเหมือนมีไฟไหม้เล็กๆที่ผิวหนัง จู่ๆเสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากบันไดไม้เก่า ลุงหันไปอย่างรวดเร็ว แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เพียงแค่เงามืดเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วผ่านห้อง ลุงรู้สึกว่าตัวเองถูกล้อมรอบด้วยความลึกลับที่ไม่มีวันจบ ทุกอย่างรอบตัวเหมือนเคลื่อนไหวช้า ฮ่าฮ่าแต่ความตึงเครียดกลับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แสงสีแดงจากกระเป๋าเริ่มกระพริบเหมือนเตือนภัย พร้อมกับเสียงกระซิบที่แผ่วเบากว่าเดิม ลุงจงฟังให้ดีนี่คือคำสาปที่ถูกผนึกไว้ในนี้ ลุงพยายามตั้งสติ และค่อยๆเปิดฝากระเป๋าออกช้า ฮ่าฮ่าในนั้นมีหนังสือเล่มเล็กๆปกหนังสีดำขลับ ไม่มีชื่อไม่มีตัวอักษรใด ฮ่าฮ่าเมื่อเปิดหนังสือ ลุงพบกับหน้ากระดาษเก่าที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์และข้อความที่อ่านไม่ออก แต่ในใจกลับรู้สึกว่า หนังสือเล่มนี้คือกุญแจสำคัญที่จะเปิดเผยทุกอย่าง ทันใดนั้น ไฟในห้องดับลงทั้งหมด เหลือเพียงแสงสีแดงจากสัญลักษณ์ในกระเป๋า ลุงรู้สึกถึงลมเย็นพัดผ่านหลังคอ เหมือนมีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องอยู่ในความมืด ลุงต้องตัดสินใจ จะเปิดอ่านหนังสือเล่มนี้ต่อไปหรือจะปล่อยให้ความลึกลับนี้หลุดมือไป แต่ในใจลุงมีเสียงหนึ่งดังขึ้นชัดเจน ความจริงที่แท้จริง ไม่เคยปล่อยให้ใครหนีไปได้ง่ายๆ ลุงสูดหายใจลึก และค่อยๆพลิกหน้ากระดาษหน้าแรกของหนังสืออย่างช้า ฮ่าฮ่าชีวิตของลุงกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลณวินาทีนั้นลุงสายตาจ้องไปที่หน้ากระดาษเก่าๆที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ประหลาดแต่แล้วทีละตัวอักษรก็ค่อยๆเปล่งแสงสีขาวออกมาเหมือนหนังสือกำลังสื่อสารกับเขาโดยตรงเสียงกระซิบในห้องดังขึ้นอย่างชัดเจนนี่คือคำสาปแห่งตระกูลที่ถูกปิดผนึกไว้ในกระเป๋าใบนี้มาเนิ่นนานผู้ที่ได้ครอบครองกระเป๋าจะถูกพันธนาการด้วยโชคชะตาและต้องสืบทอดความลับนี้ต่อไปลุงรู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นเรื่อยฮ่าฮ่าเหมือนว่าคำพูดนั้นกลายเป็นแรงดึงดูดที่จับเขาไว้ไม่ให้หนีไปไหนในใจลุงเกิดคำถามใหญ่ว่าคำสาปนี้มีจริงหรือไม่แล้วทำไมเขาถึงได้มาเกี่ยวข้องกับมันกระเป๋าเริ่มปล่อยแสงแดงสว่างจ้าทำให้ลุงต้องหลับตาเพื่อลดแสงจ้าเมื่อเปิดตาขึ้นมาอีกครั้งลุงเห็นภาพในหัวชัดเจนภาพของครอบครัวหนึ่งที่เคยมีชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้และความเศร้าโศกที่ถูกซ่อนเร้นไว้ในทุกมุมมืดลุงรู้ว่าเขาไม่ได้แค่ถือกระเป๋าใบหนึ่งแต่ถือชะตากรรมของใครบางคนไว้ในมือและการเดินทางของเขายังไม่สิ้นสุดเสียงลมหายใจเย็นเยือกในห้องค่อยๆเบาลงแต่ความเงียบกลับหนักแน่นเหมือนปริศนาที่ยังรอคำตอบลุงค่อยๆปิดหนังสือเก็บลงในกระเป๋าพร้อมกับคำมั่นในใจว่าจะหาคำตอบทั้งหมดไม่ว่าจะต้องเสียสละอะไรแสงไฟสีแดงจางหายไปทิ้งไว้เพียงความมืดและความสงบที่กลับคืนมาแต่ลุงรู้ดีว่าคืนนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่และเขาต้องเตรียมใจให้พร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปลุงค่อยๆก้าวออกจากห้องใต้หลังคาหัวใจยังคงเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและความหวาดกลัวปนเปกันความมืดภายนอกบ้านยังคงครอบคลุมแต่ลุงรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่เปลี่ยนไปในตัวเองเมื่อก้าวลงบันไดไม้เก่าๆเสียงฝีเท้าดังตามหลังมาเป็นจังหวะเหมือนมีใครหรือบางสิ่งกำลังเดินตามเขามาอย่างเงียบฮ่าฮ่าลุงหยุดนิ่งหันกลับไปช้าฮ่าฮ่าแต่ก็ยังไม่เห็นใครอยู่เบื้องหลังความเย็นเยียบแผ่ซ่านทั่วร่างกายเหมือนลมหนาวที่ไม่สามารถอธิบายได้ลุงรู้สึกถึงแรงบางอย่างที่จับจ้องอยู่ในความมืดและรู้สึกว่าเรื่องราวยังไม่จบง่ายฮ่าฮ่าทันใดนั้นโทรศัพท์ในกระเป๋าก็ดังขึ้นอีกครั้งลุงหยิบขึ้นมากดรับด้วยมือที่ยังสั่นเสียงนั้นยังคงทุ้มต่ำและลึกลับลุงอย่าหลงทางในความมืดเพราะบางสิ่งที่ลุงค้นหาอาจไม่ใช่สิ่งที่โลกนี้ควรรู้ลุงเงียบไปชั่วขณะก่อนตอบกลับด้วยเสียงหนักแน่นผมจะไม่หยุดจนกว่าจะรู้ความจริง สายโทรศัพท์ถูกวางลง และความเงียบกลับมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันเต็มไปด้วยความหนักแน่นและการเตรียมพร้อมลุงก้าวเดินออกจากบ้าน และรู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความลึกลับและอันตรายแต่เขาไม่หวั่นเกรงเพราะกระเป๋าใบนี้ไม่ใช่เพียงของที่เก็บเงินแต่มันคือคำสาปและชะตากรรมที่ลุงต้องแบกรับและเรื่องราวที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเองลุงเดินออกมาจากบ้านหลังนั้นท่ามกลางความมืดที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ส่งเสียงครืนครั่นราวกับโลกกำลังหายใจหนักขึ้นทุกก้าวที่ก้าวไปเหมือนกับมีแรงลึกลับดึงดึงดันไม่ให้ลุงหนีไปไหนได้ง่ายฮ่าฮ่าสายตาของลุงจับจ้องไปยังถนนเล็กๆที่ทอดยาวออกไปดวงไฟถนนสลัวสลัวส่องให้เห็นเส้นทางที่ไม่ชัดเจนแต่ในใจลุงกลับมั่นคงแน่วแน่เขารู้ดีว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญและกระเป๋าตังใบนี้คือจุดเริ่มต้นของความลับที่ต้องไขให้ได้ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าคนดังขึ้นจากด้านหลังลุงหันกลับมาช้าฮ่าฮ่าพบเงาคนคนหนึ่งยืนอยู่ในความมืดลุงเสียงนั้นเรียบแต่แฝงไปด้วยความหมายลึกซึ้งเราไม่ได้ปล่อยให้ลุงผ่านไปง่ายๆหรอกลุงรู้สึกถึงความเย็นเยียบไหลผ่านร่างแต่ก็ไม่ถอยหลังเขายืดอกและตอบกลับเสียงหนักแน่นผมจะรู้ความจริงไม่ว่าอะไรก็ตามเงาคนนั้นค่อยๆก้าวออกมาเผยให้เห็นใบหน้าที่คุ้นเคยแต่เต็มไปด้วยความเศร้าและความลึกลับถ้าเช่นนั้นจงเตรียมตัวให้พร้อมเพราะคำสาปนี้ไม่ได้มีแค่ในกระเป๋าใบนี้แต่ยังฝังลึกในเลือดเนื้อของครอบครัวเราทุกคนลุงก้าวเข้าหาเงาคนนั้นความมืดรอบตัวเหมือนจะยุบรวมเข้ามาใกล้และเขารู้ดีว่าเส้นทางนี้จะพาเขาไปสู่ความจริงที่ซ่อนเร้นอย่างลึกซึ้งมากกว่าที่เคยจินตนาการไว้เสียงกระซิบและเงามืดยังคงติดตามเขาไปทุกย่างก้าวแต่ลุงไม่หวั่นไหวเพราะตอนนี้เขาเป็นผู้ถือชะตากรรมนี้เองแล้วและไม่มีทางหันหลังกลับอีกต่อไป ลุงและเงาคนนั้นยืนอยู่ใต้แสงไฟถนนที่สลัวเสียงลมพัดกรรโชกแรงขึ้นจนใบไม้กระเด็นไปทั่วทางความมืดรอบตัวเหมือนขยับตัวเองได้ทุกอย่างราวกับถูกจับจ้องจากสายตาที่มองไม่เห็นเงาคนนั้นยื่นมือออกมาหยิบกระเป๋าในมือของลุงไปอย่างเบามือแต่มั่นคงนี่คือจุดเริ่มต้นของความจริงทั้งหมดเสียงทุ้มต่ำพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังลุงรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากกระเป๋าเหมือนมีพลังที่ยิ่งใหญ่และอันตรายซ่อนอยู่ข้างในลุงต้องเข้าใจว่าคำสาปนี้ไม่ได้ผูกพันกับแค่กระเป๋าใบนี้เท่านั้นแต่มันเชื่อมโยงกับชีวิตและอดีตของครอบครัวเราเงาคนนั้นกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นลุงมองลึกเข้าไปในดวงตาของเงาคนนั้นและเห็นความเจ็บปวดและความหวังปะปนกัน เราทุกคนถูกพันธนาการด้วยพันธนี้และไม่มีใครหลุดพ้นได้ง่ายๆเสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าดังขึ้นอีกครั้งครั้งนี้เสียงไม่ใช่เสียงแปลกประหลาดแต่เป็นเสียงของคนที่ลุงรู้จักดีลุงเราต้องช่วยกันแก้คำสาปนี้ถ้าไม่เช่นนั้นมันจะกินชีวิตเราทุกคนทีละคนลุงถอนหายใจลึกรู้ว่าชะตากรรมของเขาไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เขาพร้อมจะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งเพื่อลบคำสาปและคืนความสงบสุขให้กับครอบครัวเงาคนนั้นพยักหน้าแล้วก้าวเดินนำลุงเข้าไปในความมืดพร้อมกับเสียงลมหายใจที่ยังคงดังเรื่อยฮ่าฮ่าเหมือนสัญญาณเตือนของชะตากรรมที่กำลังจะมาถึงและเรื่องราวยังคงดำเนินต่อไปลุงเดินตามเงาคนนั้นเข้าไปในตรอกแคบฮ่าฮ่าความมืดปกคลุมหนาแน่นจนแทบไม่เห็นทางข้างหน้าเสียงฝีเท้าของพวกเขาสะท้อนก้องอยู่ในความเงียบทำให้บรรยากาศดูน่ากลัวและตึงเครียดยิ่งขึ้นเงาคนนั้นหยุดอยู่หน้าประตูเหล็กเก่าฮ่าฮ่ามือหนาค่อยๆดันประตูเปิดออกเสียงกึกก้องดังก้องไปทั่วตรอกภายในห้องเล็กๆนั่นมีโต๊ะไม้เก่าและแสงเทียนเล็กๆส่องสว่างบนโต๊ะวางหนังสือหลายเล่มและเอกสารเก่าฮ่าฮ่าเหมือนเป็นที่เก็บสมบัติลับบางอย่างลุงนั่งลงข้างๆเงาคนนั้นทั้งสองเริ่มเปิดอ่านเอกสารและหนังสืออย่างเร่งรีบข้อความในหนังสือเล่มหนึ่งเล่าถึงพิธีกรรมโบราณที่เกี่ยวข้องกับคำสาปและวิธีที่จะปลดปล่อยมันแต่ทุกหน้ากระดาษก็เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ลึกลับและคำเตือนให้ระวังอย่างสูงสุดถ้าทำผิดขั้นตอนคำสาปจะยิ่งทวีความรุนแรงและจะไม่มีทางกลับคืนเสียงเงาคนนั้นเตือนอย่างจริงจังลุงฟังอย่างตั้งใจรู้ว่าทุกคำพูดมีน้ำหนักมากกว่าเรื่องเล่านี่คือสิ่งที่เขาต้องเผชิญจริงฮ่าฮ่าเวลาผ่านไปอย่างช้าฮ่าฮ่าแต่ความตึงเครียดในห้องกลับเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยฮ่าฮ่าข้างนอกประตูบ้านถูกลมกระแทกดังปังอย่างแรงเสียงกรีดร้องเบาๆดังแว่วมาแต่ไกลเหมือนมีบางสิ่งกำลังใกล้เข้ามาลุงและเงาคนนั้นหันมามองหน้ากันรู้ดีว่าเวลาของการตัดสินใจใกล้เข้ามาแล้วและไม่มีทางถอยหลังอีกต่อไปความลับและคำสาปที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋าใบนี้จะถูกเปิดเผยอย่างเต็มรูปแบบพร้อมกับความจริงที่อาจทำให้ลุงต้องสูญเสียมากกว่าที่คิดแต่ลุงพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับทุกอย่างเพราะนี่คือชะตากรรมที่เขาเลือกเองเสียงกรีดร้องที่ดังแว่วเข้ามาใกล้ๆทำให้ลุงกับเงาคนนั้นตื่นตัวขึ้นทันทีประตูไม้เก่าๆถูกเปิดออกอย่างแรงลมพัดพาความหนาวเย็นเข้ามาในห้องเงาร่างบางอย่างลอยเข้ามาในแสงเทียนเล็กฮ่าฮ่าลุงรู้สึกถึงความหวาดกลัวแทรกซึมเข้าสู่กระดูกแต่กลับไม่ถอยหนีเพราะลึกๆในใจเขารู้ว่านี่คือบททดสอบครั้งใหญ่ที่เขาต้องผ่านเงาคนนั้นยืนหยัดอย่างมั่นคงหยิบหนังสือโบราณเล่มหนึ่งขึ้นมาแล้วพูดเสียงหนักแน่นตอนนี้เราต้องเริ่มพิธีปลดปล่อยคำสาปลุงพยักหน้า มือทั้งสองกำกระเป๋าอย่างแน่น เสียงกระซิบในความมืดเริ่มดังก้องกังวาน จงเตรียมใจให้พร้อม เพราะสิ่งที่จะตามมาไม่ใช่เรื่องธรรมดา แสงเทียนเริ่มสว่างจ้าขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าในขณะที่บรรยากาศรอบตัวเหมือนถูกดูดเข้าไปในวงเวทลึกลับ เสียงคำรามของพลังงานที่ไม่รู้จัก ดังกึกก้องในหัวใจของลุง ทันใดนั้น เงาร่างลึกลับปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน ดวงตาเปล่งประกายสีแดงราวกับไฟนรก และเสียงหัวเราะเย็นเยียบดังขึ้นรอบทิศทาง เจ้าคิดว่าจะปลดปล่อยคำสาปได้ง่ายๆหรือ เสียงนั้นดังขึ้นอย่างเย้ยหยัน ลุงรู้ว่าชะตากรรมของเขาเพิ่งจะเริ่มต้นจริง ฮ่าฮ่าและความมืดที่เคยหลบซ่อนกำลังเผยตัวออกมาในรูปแบบที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด แต่เขาจะไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ลุงหยัดยืนตรงกลางห้อง ใจเต็มไปด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่นที่ไม่เคยมีมาก่อน แสงเทียนค่อยๆเบาลงจนเหลือเพียงแสงนวลอ่อน ฮ่าฮ่าและเงาร่างลึกลับเริ่มเลือนหายไปอย่างช้า ฮ่าฮ่าเสียงหัวเราะเย็นเยียบหายไปในอากาศ แทนที่ด้วยความเงียบสงบที่อบอุ่นใจ เหมือนคำสาปถูกปลดปล่อยออกไปจากพันธนาการ ลุงเปิดกระเป๋าออกอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีแสงสีแดงไม่มีเสียงกระซิบ มีเพียงความว่างเปล่าและความสงบในใจ เขายิ้มบาง ฮ่าฮ่ารู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดยังไม่ได้จบสิ้นแต่บทใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้ว ชะตากรรมที่หนักอึ้งถูกวางไว้เบื้องหลัง พร้อมกับความหวังและความเป็นอิสระที่แท้จริง ลุงก้าวออกจากตรอกนั้น แสงอาทิตย์แรกของวันสาดส่องเข้ามาอย่างอบอุ่น โลกดูสดใสและเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ ฮ่าฮ่าและแม้ความลึกลับยังคงอยู่ในใจ ลุงก็รู้ว่า เขาได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญที่สุดของชีวิต คือการกล้าหาญเผชิญหน้ากับความมืด เพื่อค้นพบแสงสว่างที่แท้จริงภายในตัวเอง เรื่องราวจบลงแต่การเดินทางยังคงดำเนินต่อไป ในเส้นทางที่เต็มไปด้วยความหวังและความกล้า พร้อมกับหัวใจที่ไม่เคยหวั่นไหวอีกต่อไป เรื่องราวของลุงคนขับวินมอเตอร์ไซค์ที่เก็บกระเป๋าตังใบหนึ่งได้โดยบังเอิญ แต่เมื่อเปิดดูพบว่าภายในมีสัญลักษณ์ลึกลับ และหนังสือโบราณที่บรรจุคำสาปแห่งตระกูลไว้ ลุงต้องเผชิญกับความลึกลับ และแรงกดดันที่มาพร้อมกับชะตากรรมที่ผูกพันกับคำสาปนั้น เขาได้พบกับเงาลึกลับผู้รู้เรื่องราว และต้องร่วมมือกันแก้คำสาปเพื่อปลดปล่อยความทุกข์ทรมานของครอบครัว ผ่านการพิธีกรรมโบราณ และการเผชิญหน้ากับพลังมืดที่น่ากลัว สุดท้ายลุงสามารถปลดปล่อยคำสาปนั้นได้สำเร็จ พร้อมกับได้ค้นพบความกล้าหาญและแสงสว่างในตัวเอง เรื่องราวจบลงด้วยความหวังและการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของลุง แสดงให้เห็นว่าแม้ความมืดจะมาเยือนแต่การเผชิญหน้าและกล้าหาญจะนำทางสู่แสงสว่างเสมอ